สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านค่ะวันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายค่ะทุกคนออกกำลังกายในฉบับของฉันเองค่ะทุกคน บรรยากาศดีๆค่ะวันนี้มีแดดด้วยดูดิ ทะเลกำลังบ้าคลั่งเลยค่ะทุกคน ทะเลกำลังบ้าคลั่งเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนดูดอกไม้ดอกนี้สิคะสวยมากเลยอ่ะดูดิ เอาหน้าจุ่มเข้าไปใกล้เนี่ยผึ้งเห็นผึ้งบินอยู่สองสามตัวตรงนี้นะ สวยเนาะดูดิ เออ เห็นนะ วันนี้มาเดินเลียบชายหาดกับทุกคนแถวนี้เขาเรียกว่าตรงน่าจะเป็นโนตบารูบ้านะคะทุกคน เราสามารถที่จะเดินเลาะริมหาดไปจะนู่นยิงยาวไปเลยค่ะทุกคน ถ้าเรามีแรงเนาะไป เราไปเดินกันดีกว่าค่ะทุกคน โอ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่น เราก็เดินลงไปค่ะทุกคน นุ้ยเดินมาได้ประมาณ สองสาม กิโลแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเห็นวิวตรงนี้นุ้ยไม่เคยผ่านมาค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคนโอ้ย เธอจะมาวิ่งผ่านนะฉันไม่ได้ เธอทำให้ฉันตกใจนะโอ้ย อะไรเนี่ย เหนื่อยนะ รอริมหาดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน วันนี้คงจะไม่น่ากลัวเท่ากับวันที่ว่าไปเดินด้านบนนะทุกคน วันนี้นุ้ยเดินเลาะริมหาดไง เออ มันก็ติดกับบ้านคนไง อืม สวยเนาะทุกคนดูดิ คนที่เขามีบ้านอยู่แถวนี้นะแบบ อือหือ เนาะ คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตื่นเช้ามาก็เห็น ก็เห็นทะเล เห็นแสงแดด เห็นพระอาทิตย์ ตรงนี้ก็น่าจะ อ๋อ ตรงนี้ ไอ น่าจะเป็นท่าเรือค่ะทุกคน น่าจะเป็นท่าเรือ ท่าเรือ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเหมือนเขากั้น กั้นไว้ อืม มันจะเป็นท่าเรือค่ะทุกคน เดินระมัดระวังนะคะทุกคน ลื่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม มันจะเป็นท่าเรือส่วนบุคคลเนาะดูดิ อืม Stay safe ดูดิ เออ วันนี้ทะเลบ้าคลั่งมากเลยค่ะทุกคน ทะเลบ้าคลั่งมากเลยอะลมก็แรงแรง ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาได้ค่ะทุกคน ประมาณ สิบสี่ องศานะคะทุกคนตอนเนี้ย อ้าว แล้วไปไหนต่ออะ หมดแล้วเหรอ เอาแล้วทางเดินล่ะ ตรงนี้มีทางเดินขึ้นปะ ตรงนี้มีทางเดินขึ้นอีกปะ อืม ไม่มี ไม่มีทางเดินขึ้นค่ะทุกคน มีจะต้องแบบว่ากระโดดขึ้นไปแบบว่าเหมือนไอไอซูเปอร์แมนอะอืม เห็นนะ แม่ก็ต้องเดินเลาะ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 ไปนะต้อง อ๋อ มันมีนู่น มันก็ต้องเดินเลาะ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 โขดหิน ไปเรื่อยๆ แล้วด้านฝั่งโน้นก็น่าจะมีคน อ่า มันจะมีทางขึ้น ตรงนี้ก็น่า โอ้ย อย่าพัดมาใกล้ฉันหลาย เห็นว่าก็ได้ อืม ดู ทะเลบ้าคลั่งมากเลยค่ะทุกคนดูดีดูดี นี่พวกเธอไปโกรธใครเข้ามาเนี่ยฮะ โกรธใคร โกรธใคร ตายแล้ว อุ้ย ดูดูมันทำดูมันทำอ่ะแน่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 ไม่ต้องมาใกล้นะจ๊ะ ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาใกล้นะจ๊ะ อุ้ยดูดิ สวยเนาะ โอ้ย อย่า มัวแต่ถ่ายมุมนั้นนะมุมใกล้ๆตัวเองนี่ <laughs> สวยจังเลยค่ะทุกคน แบบมากันแบบบ้าคลั่งมากเลยค่ะทุกคน โอ้